ครับเรามาดูอำเภอหนองหิน จังหวัดเลยกันนะครับอำเภอหนองหินนี้ก็ มีที่เที่ยวคือภูป่าเปราะ ฟูจิเมืองไทยดูขึ้นไปภูป่าเปราะดู ฟูจิเมืองไทยนะครับแล้วก็ ป่าสวนหินงาม ตอนนี้ถนนกำลังทำอยู่นะครับทำเป็นสี่เลนอยู่นะครับ ในส่วนก่อนเข้าตัวอำเภอ งานดินก็เสร็จเกือบหมดแล้วครับก็ รองานสะพานอย่างเดียว ที่กำลังทำไป ได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับส่วนใกล้อำเภอหนองหินก็นะครับ ความคืบหน้าการก่อสร้าง ถนนเส้น 201 นะครับเอามาให้ชมกัน ส่วนอำเภอหนองหินนะครับ เก็บภาพประวัติศาสตร์ก่อนจะเป็นสี่เลนนะครับวันนี้บันทึกไว้ ในส่วนของหนองหินนะครับ คิดว่าปลายปีนี้น่าจะเรียบร้อยครับเส้น สี่เลนช่วงนี้ ดูงานดินนะครับงานดินก็ ทำไป 60-70% แล้วก่อนเข้าอำเภอหนองหินนะครับ ที่นี่ก็มีถ้ำเอราวัณสวนหินผางาม อำเภอหนองหินนะครับ ตามป้าย ตอนนี้ก็ทำสี่เลนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับอัปเดตถนนซ่อง201หนองหิน วังสะพุงก็ ความก้าวหน้าการก่อสร้างก็ 60-70% แล้วครับ คลิปนี้เรามาดูอำเภอหนองหินนะครับ ถิ่นผางาม เป็นอำเภอที่ เศรษฐกิจดีนะครับทำไร่อ้อยเป็นหลัก ตัวอำเภอก็จะ ไปตามถนนเส้น201นะครับ วันนี้มีตลาดนัดนะครับดูคนเยอะมาก อำเภอหนองหินนี่ก็แยกมาจาก อำเภอภูกระดึงนะครับ จะสังเกตว่า ตลาดก็ใหญ่โตมากครับ ถือว่ามีความคึกคัก นี่แหละครับ หนองหินไปอำเภอเอราวัณได้ภูกระดึงได้ชุมแพได้นะครับ ตัวอำเภอก็อยู่ข้างในนะครับ นี่เป็นตลาด ที่นี่ จะทำอ้อยเป็นหลักนะครับเทศกาลหน้าอ้อยก็ช่วงพฤศจิกาถึงเมษาก็รถบรรทุก อ้อยมีมากมายนะครับ โรงเรียนชุมชนหนองหินอันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนหลักของที่นี่นะครับ ก็ คึกคักครับอำเภอหนองหินนี่คึกคัก อำเภอหนองหินนี่ก็จะมี สวนหินผางามนะครับแล้วก็ ภูป่าเปราะ ขึ้นไปดู ฟูจิเมืองไทยนะครับช่วงพฤศจิกาก็จะมี ดอกบัวตองบานนะครับ ก็เป็นอำเภอที่เจริญไวมากเมื่อก่อน เมื่อปี34ที่ผมเคยมาก็ เล็กๆนะครับ ปีนี้ปี64ก็30ปีโหพัฒนาการผิดหูผิดตาครับ ตอนนี้ก็จะทำ4เลนแล้วนะครับ ที่หนองหินก็มีภูกระแตนะครับอุทยานแห่งชาติภูกระแต ภูเขาที่เห็นตรงนี้ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกจุดหนึ่ง สภาพบ้านเมืองก็เป็นไร่นะครับไร่อ้อย มีมะขามหวานบ้างแล้วก็มีปลูก ไผ่ปลูก ผลไม้เช่น แก้วมังกรพวกนี้บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ทำไร่อ้อยเป็นหลัก ตอนนี้กำลังสร้างทางสี่เลนอยู่นะครับเส้นนี้ก็ ไม่ได้พัฒนามานานแล้วก็ ตอนนี้ก็ทำเป็นสี่เลนก็น่าจะคล่องขึ้นความเจริญก็จะเข้ามา มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งของหนองหินก็คือยาสวนยางพาราแต่ยังไม่เยอะมาก เหมือนเขตอำเภอเมืองอำเภอ ปากชมอำเภอท่าลี่ อำเภอเชียงคานนะครับตอนนี้ยางพารายังไม่เยอะมาก เราให้ชมได้เรื่อยนะครับสำหรับอำเภอหนองหิน บางท่านอาจจะ ไม่คุ้นชื่อ สำหรับอำเภอหนองหินนะครับ แต่ก็เป็นอำเภอหนึ่งที่ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล